สมเด็จบรมกษัตริย์ไทย เกียรติพระองค์เกริกไกรจอมนักรบไทยนานานา ทรง พระนามอลือชา เผ่าไทยเรียกว่าสมเด็จเจ้าฟ้านเรศวรนา ครั้นศึกประชิดมาติดแดน เหล่าลีปูเหยียบแสนเรียงล้อมดินแดนให้หัวนา จอมาทัพทรงนำขบวน คุณธรรมมากมวลตามเสด็จนเรศวร ชิงชัย ทรง ชัดเจนเจนศึกสงคราม หวังจะทรงปราบปรามหลีปูที่ยามเหยียบไทย ธรรม พระเชนพระร่วงอะไรพระอนุชาผู้พระไทยเสด็จตามไปพม่าเนืองนอง สมเด็จพระน้องเจ้าเอกา เข้ารบเคียงเชษฐาพันยุทธนานาสยอง โอ รถเจ้าบุเรงนองพานากานาพระรอง ยุทธหัตถีกองเลืองลือชา อาณาพระคุณยังอุ่นน้ำใจ ของปวงเราเผ่าไทยทุกยามสมัย พนษา เกียรติ พระองค์มีรนาคาของพี่น้องไทย ให้สมยากษัตริย์จอมกล้าพื้นภาคแดนทอง ขอให้รำลึกตรึกไว้ เถิดพระนามแผ่ไปพี่เอ๋ยน้องไทยทั้งผอง วีรชนาในแดนทอง เกียรระบือลือกอง จอมกษัตริย์แห่งพองพงไทย นั่นนะคือ นเรศวรเจ้า จอมไทย